มักถั่วงอก ถั่วงอกสดๆร้อนๆโรยลงไป พี่น้องเอ้ย เนื้อเปื่อยซี้น เปื่อยๆใส่ลงไป จัด ลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้ จับใส่จับใส่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าย ใส่เบิดจึงให้เรียบ เอาไว้ฟังนี่ก่อนมันสิตกกระด้าง ถั่วงอกเราก็ครบแล้ว ใส่อีกจักหน่อยหนึ่งก่อน ทางเราก็จะมีโหระพา โหระพานะคะโหระพานะคะ ทางลาวว่าผักโหระพาเนาะ ถั่ว ใส่ลงไป ไม่ก่อน สลัดก็มีเด้อพี่น้องสลัดก็มีเด้อ เอาไว้นี่ก่อน โอ้สีสันแนมบ่เห็นเด้ เสร็จแล้วเราก็ตามน้ำลงไป จวดเด้อพี่น้องเนาะ พอประมาณ โยโย่เบิดได้ซะพอกระเทิน สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายมาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่อง สาวลาวมักม่วน มื้อนี้บ่มีคลิปนั่นเพลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดก็เลย มากินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวเอิ้นเฟอเนาะทางไทยเอิ้นก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น แล้วแล้วเนาะขั้นตอน มีแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ยไปจวดนำกันมามามาแซ่บๆหลังเลิกงาน นะอุ้ยซีนซีน เนื้อเนื้อลาวเอิ้นซีนไทยเอิ้นเนื้อ เนื้อฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยยังฮ้อนๆอยู่ เอานั่งนั่งมาพี่น้องมากินนำกันมามาจะจวดเด้ บ่ยินเด้อบ่ยินไม้นี่สนยองยองจวดจวด เห็นบ่สดๆฮ้อนๆฮ้อนอีหลียังควนตวดๆอยู่ มามากินนำกันบ่ได้ใหญ่ห่าง
<laughs>
ว้ายแต่แซ่บจะละว้าย
เฮ็ดโหลดมา ตัดทางกลางนี่ฟ้าของแล้ว ผม
เนื้อพี่น้องเนื้อเนื้อ
เลย ไม่ออกเขาอยู่ฟ้า
เนี่ยเอาเขาว่าไปเจอไหมมา Thank you ได้ thank you ได้น้อง
เอาของมา นี่ อยู่ของมา
ขาดอะไรคือกะปิพี่น้อง แซ่บกะปิกาเรือใบ พริก
เอ๊ะสิได้ท้องไข่
แซ่บ
อยู่ของเขาไข่บ่มี นะ เอาเกลือเพียบเกลือเติม ยังใส่อยู่บ่ ยืมก่อนมันยังเครื่องหนึ่ง หัวเลยนะ
เฮ้ย คราวนี้เฮ้ย สดน้ำแล้วเพื่อนเนี่ย แก้เมื่อย แก้เมื่อยหน่อยนึง ลองต่อ เอ้ยพริกเบิดหน่วยหนึ่งเผ็ดแต่ได้บัดนี้